พระคำก่อนนอน
พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสอง คำร่ำร้องในยามทุกข์ใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอเสียงร้องของข้าพระองค์มาถึงพระองค์ ขออย่าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ ในวันทุกข์ใจของข้าพระองค์ ขอทรงเงี่ยพระกรรณฟังข้าพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์โดยเร็ว เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ เพราะวันของข้าพระองค์สิ้นไปอย่างควัน และกระดูกของข้าพระองค์ไหม้อย่างเตาไฟ จิตใจของข้าพระองค์ถูกนาบเหมือนหญ้าและเหี่ยวไป ข้าพระองค์ลืมรับประทานอาหารของข้าพระองค์ เหตุด้วยเสียงร้องครางของข้าพระองค์ กระดูกของข้าพระองค์เกาะติดเนื้อของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นเหมือนนกกระทุงที่ในถิ่นทุรกันดาร ดุจนกเค้าแมวในที่ร้างเปล่า ข้าพระองค์นอนไม่หลับ ข้าพระองค์เหมือนนกโดดเดี่ยวบนหลังคาเรือน ศัตรูของข้าพระองค์เยาะหยันข้าพระองค์วันยังค่ำ ผู้ที่คลั่งใส่ข้าพระองค์ใช้ชื่อข้าพระองค์แช่ง เพราะข้าพระองค์กินขี้เถ้าต่างอาหาร และเจือน้ำตาเข้ากับเครื่องดื่ม เหตุด้วยความพิโรธและความกลิ้วของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงชูข้าพระองค์ขึ้นและโยนข้าพระองค์ทิ้งไปเสีย วันเวลาของข้าพระองค์เหมือนเงาเวลาเย็น ข้าพระองค์เหี่ยวไปเหมือนหญ้า ข้าแต่พระเจ้า แต่พระองค์ประทับบนบัลลังก์เป็นนิจ พระนามของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ พระองค์ทรงลุกขึ้นสงสารซิโยน เพราะถึงเวลาที่จะทรงพระกรุณาเธอ เออ เวลากำหนดมาถึงแล้ว เพราะผู้รับใช้ของพระองค์รักซากก้อนหินของเธอนัก และสงสารผงคลีของเธอ บรรดาประชาชาติจะกลัวพระนามของพระเจ้า และบรรดาพระราชาของแผ่นดินโลก กลัวพระสิริของพระองค์ เพราะพระเจ้าจะทรงสร้างซิโยน พระองค์จะทรงปรากฏด้วยพระสิริของพระองค์ พระองค์จะสนพระทัยในคำอธิษฐานของคนสิ้นเนื้อประดาตัว และจะไม่ทรงดูหมิ่นคำอธิษฐานของเขา ขอบันทึกเรื่องนี้ไว้ให้ชาติพันธุ์ที่จะมีมา เพื่อประชาชนที่ยังจะทรงสร้างมานั้น จะได้สรรเสริญพระเจ้า บันทึกว่า พระองค์ทอดพระเนตรลงมาจากที่สูงอันบริสุทธิ์ของพระองค์ จากฟ้าสวรรค์ พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินโลก เพื่อทรงฟังเสียงร้องครางของเชลย เพื่อทรงปล่อยคนที่ต้องถึงตายให้เป็นอิสระ เพื่อมนุษย์จะประกาศพระนามของพระเจ้าในซิโยน และกล่าวสรรเสริญพระองค์ในเยรูซาเล็ม ขณะเมื่อชนชาติทั้งหลายรวบรวมกัน ทั้งบรรดาราชอาณาจักรเพื่อนมัสการพระเจ้า พระองค์ทรงหักกำลังของข้าพเจ้ากลางทาง พระองค์ทรงกระทำให้วันเวลาของข้าพเจ้าสั้นเข้า ข้าพเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงนำข้าพระองค์ไปเสียในกึ่งกลางวันเวลาของข้าพระองค์ พระองค์ผู้ปีเดือนดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ เมื่อเดิมพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ เป็นพระหัตถกิจของพระองค์ สิ่งเหล่านี้จะพินาศ แต่พระองค์จะทรงดำรงอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้า แล้วมันก็สิ้นไป แต่พระองค์ยังคงเดิม และปีเดือนของพระองค์ไม่สิ้นสุด ลูกหลานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะอยู่มั่นคง และพงศ์พันธุ์ของเขา จะได้รับการสถาปนาต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนเป็นนิจ พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณา ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสดับคำร้องทูล ในยามที่ข้าหลายนั้นทุกข์ใจ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์จะไม่ทรงปล่อยทิ้งสำหรับผู้ที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระเจ้าข้า พระองค์จะทรงโปรดอวยพระพร มาเหนือลูกหลานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงให้ชีวิตของทั้งหลายมีความมั่นคง เหมือนดังที่พระองค์ได้ทรงสร้างโลกและจักรวาลที่มั่นคง ข้าแต่พระเจ้าขอมอบชีวิตจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในการอารักขาในพระคุณในพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่สูงและพระองค์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ อธิษฐานโมทนาพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้ากราบทูลในนามพระเยซูเจ้า อาเมน